หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สร้างมาจากชีวิตจริงของคริส การ์ดเนอร์นะครับ คนไร้บ้านชาวอเมริกันที่สู้ชีวิตจนกลายมาเป็นเศรษฐีเงินล้าน โดยชีวิตของเขานั้นก็เริ่มมาจากการเป็นเซลล์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลย เขานั้นได้พบเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆ มากมาย แต่ด้วยความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มันก็เลยทำให้เขานั้นกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตอีกครั้ง พร้อมกับทุ่มเททุกอย่างที่มี เพื่อให้ครอบครัวของเขานั้นมีความสุข ซึ่งเส้นทางของเขานั้นจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happyness ยิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้ หนังเนี่ยก็ได้เริ่มมาที่ชายคนหนึ่งนะครับกำลังเดินอยู่ที่ริมถนนกับลูกชาย ชายคนนี้มีชื่อว่าคริส การ์ดเนอร์ พระเอกของเรื่องนั่นเองครับ เขานั้นกำลังเดินไปส่งลูกที่สถานรับเลี้ยงเด็ก และเมื่อส่งเสร็จแล้วพระเอกของเราก็ไปทำงานต่อ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็มีอาชีพเป็นเซลล์ขายเครื่องสแกนกระดูกนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็เดินทางไปขายเครื่องที่โรงพยาบาลเหมือนเช่นทุกวัน แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเนี่ยสนใจมากเท่าไหร่ เพราะว่าคุณภาพของเครื่องเนี่ยมันดีกว่าเครื่องเอ็กซเรย์แค่นิดหน่อย แต่ว่าราคาเนี่ยแพงกว่ากันถึงสองเท่าเลยทีเดียวต่อมาเนี่ยพระเอกของเราก็ได้เดินทางไปหาภรรยาที่ทำงานนะครับ แล้วก็บอกกับเธอนะครับว่าวันนี้เขาไปรับลูกชายไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องไปขายของ แต่ภรรยาของเขาก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยฉันต้องทำงานควบกะด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกันครับ ก่อนที่พระเอกของเรานั้นจะเดินออกมา โดยชีวิตในแต่ละวันของพระเอกของเราก็มักจะโดนล็อกล้ออยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่าเขานั้นชอบไปจอดรถในที่ห้ามจอดอยู่บ่อยๆ แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ขายของไม่ได้อีกตามเคย แล้วสภาพการเงินของครอบครัวในตอนนี้ก็แย่ลงต่อมาในเย็นวันนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้เจอกับของเล่นบางอย่างครับ ซึ่งมันก็คือรูบิกนั่นเอง เขาได้ถามภรรยานะครับว่ามันคืออะไร ภรรยาของเขาก็บอกนะครับว่ามันเป็นของขวัญของลูก ซึ่งเพื่อนที่ทำงานของเธอเนี่ยฝากมาให้ แต่มันเป็นของเล่นของผู้ใหญ่ ลูกเนี่ยเล่นไม่เป็นหรอก มันต้องทำให้แต่ละด้านเป็นสีเดียวกัน ซึ่งตัวพระเอกเองก็ดูสนใจเป็นพิเศษครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกกับภรรยาก็ทะเลาะกันอีก เพราะว่าพระเอกเองเนี่ยยังไม่มีเงินไปเสียภาษี แล้วเมื่อทะเลาะกันเสร็จนะครับ พระเอกของเราก็ได้มานั่งเล่นรูบิกต่อ จนเขาเนี่ยเกือบจะทำสำเร็จต่อมาวันหนึงเนี่ยขณะที่พระเอกกำลังเดินอยู่ริมถนนนะครับ เขาก็ได้เห็นคนขับรถหรูสีแดงมาจอด เขาก็เลยเดินเข้าไปถามนะครับว่า ผมขอถามอะไรคุณสักสองข้อได้ไหม คุณทำงานอะไร ซึ่งชายคนนั้นก็บอกนะครับว่า ผมเป็นนายหน้าค้าหุ้น แล้วพระเอกก็เลยถามต่อนะครับว่าต้องจบมหาลัยหรือเปล่า ถึงจะเป็นได้ เขาก็ตอบนะครับว่าไม่จำเป็นหรอก แค่คุณเก่งเลข แล้วก็เข้ากับคนง่ายก็พอ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้แต่ยืนมองผู้คนที่ผ่านไปมาอยู่หน้าตึกนะครับ ทุกคนเนี่ยต่างมีความสุข แล้วทำไมเขาจะมีความสุขบ้างไม่ได้ ซึ่งต่อมาพระเอกก็ได้บอกกับภรรยานะครับว่าเขาจะไปสมัครเป็นนายหน้าค้าหุ้น แต่เธอเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วก็ได้บอกให้เขาเนี่ยกลับไปตั้งใจขายเครื่องสแกนกระดูกดีกว่า เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ตอนนี้เนี่ยค้างจ่ายมาแล้วสองเดือน รีบขายเครื่องให้หมดซะ แล้วก็ปิดกิจการนี้ไปเลย แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่ละความมุ่งมั่นครับ เขาได้เห็นประกาศรับสมัครฝึกอบรมเป็นโบรกเกอร์ เขาก็เลยเกิดความสนใจครับ ก็เลยฝากเครื่องสแกนกระดูกที่เขานำมาด้วยไว้กับสาวยิปซีคนหนึ่งที่กำลังเปิดหมวกร้องเพลงอยู่หน้าสำนักงาน ก่อนจะเข้าไปขอใบสมัคร และในระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งคุยอยู่กับฝ่ายบุคคล พระเอกก็ได้มองลงเห็นสาวยิปซีเนี่ยกำลังขโมยเครื่องสแกนของเขาไปนะครับ เขาก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้วก็ตามเธอไป แต่ว่าสาวยิปซีคนนี้ก็ดันหนีเข้าไปที่ขบวนรถไฟใต้ดินครับ มันเลยทำให้พระเอกเนี่ยต้องเสียเครื่องสแกนกระดูกไป ซึ่งพระเอกเนี่ยก็หงุดหงิดเลยครับเพราะว่าเครื่องนั้นก็มีมูลค่าที่สูงมากจากนั้นพระเอกก็ได้อ่านรายละเอียดการสมัครนะครับแล้วเขาก็พบนะครับว่าหลักสูตรการฝึกอบรมนี้จะเปิดทุกๆหกเดือนโดยรับสมัครเพียงยี่สิบคนเท่านั้นและก็จะมีเพียงแค่คนเดียวที่ได้เข้าทำงานต่อมาพระเอกก็ได้เดินทางมาที่บริษัทโบรกเกอร์สาขาใหญ่นะครับแล้วก็ได้ขอเข้าพบกับเจหัวหน้าฝ่ายบุคคลของบริษัทเพราะว่าเขานั้นอยากจะส่งใบสมัครให้ถึงมือกับหัวหน้าโดยตรงเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจแต่เมื่อเจได้รับใบสมัครของพระเอกเขาก็ได้บอกนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเราสนใจจะติดต่อกลับไปมันก็เลยทำให้พระเอกนั้นรู้สึกเฟลไปนิดๆครับและเมื่อออกมาจากบริษัทนะครับเขาก็ได้พบกับสาวยิปซีกำลังถือเครื่องสแกนของเขาอยู่ซึ่งมูลค่าของมันนั้นก็สูงมากเท่ากับเงินกินพระเอกทั้งเดือนแล้วมันก็สำคัญกับชีวิตของเขามากๆครับถ้าไม่เอากลับมาตอนนี้ก็คงจะแย่เขาก็เลยไปตามเอากลับคืนมาจนได้แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดครบรอบห้าขวบของลูกชายเขาด้วยพระเอกนั้นก็เลยให้ลูกบาสเกตบอลเป็นของขวัญมันก็เลยทำให้ลูกของเขาเนี่ยดีใจมากครับแต่ว่าภรรยาเนี่ยกลับทำสีหน้าเศร้าตลอดเวลาเพราะเธอเองนั้นก็รู้ดีครับกับสถานะการเงินของครอบครัวในตอนนี้จากนั้นวันต่อมาพระเอกก็ได้มาเจอกับเจที่หน้าบริษัทนะครับแล้วเขาก็บอกนะครับว่าผมส่งใบสมัครฝึกอบรมมาแล้วหนึ่งเดือนแต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับเลยซึ่งเจเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขายุ่งอยู่ต้องรีบไปทำงานอีกที่หนึ่งพระเอกเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าผมก็จะไปที่นั่นเหมือนกันงั้นเราไปด้วยกันเลยนะครับซึ่งในระหว่างทางเนี่ยพระเอกก็ได้พยายาม present ตัวเองครับเล่าถึงประสบการณ์การทำงานแต่ว่าเจเนี่ยก็เหมือนจะไม่สนใจฟังเลยครับเขาเอาแต่ตั้งใจเล่นรูบิกซึ่งพระเอกนั้นก็บอกให้เจเนี่ยช่วยฟังเขาหน่อยแต่เจก็บอกนะครับว่าขอโทษทีผมกำลังหมกมุ่นอยู่กับเจ้ารูบิกนี่มันยากมากเลยแล้วพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าผมทำได้ซึ่งเจเนี่ยก็ไม่เชื่อครับพระเอกเนี่ยก็เลยเล่นให้เขาดูแล้วเมื่อเขาทำเสร็จเนี่ยก็ถึงที่หมายพอดีมันก็เลยทำให้เจและคนขับแท็กซี่เนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับว่าพระเอกของเราเนี่ยทำได้ยังไงแล้วเจนั้นก็ลงจากรถไปแบบงงๆซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่ลงนะครับนั่งต่อไปอีก สองสาม ไฟแดงแล้วค่าแท็กซี่เนี่ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเปิดกระเป๋าเงินดูเนี่ยก็พบนะครับว่าตังค์เนี่ยไม่พอจ่ายแล้วขณะนั้นเนี่ยรถก็จอดติดไฟแดงพอดีพระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจรีบลงจากรถแท็กซี่แล้วก็วิ่งหนีโดยทันทีครับเขาได้วิ่งหนีไปยังสถานีรถไฟใต้ดินและในตอนที่กำลังกระโดดเข้าไปในรถไฟนั้นประตูเนี่ยมันก็ดันปิดซะก่อนครับมันก็เลยทำให้เครื่องสแกนกระดูกเนี่ยไม่สามารถผ่านช่องมาได้ทำให้เขาเนี่ยต้องทิ้งเครื่องสแกนกระดูกไว้ที่สถานีนั้นต่อมาเนี่ยพระเอกก็รีบโทรหาภรรยานะครับให้ไปรับลูกให้หน่อยเพราะเขานั้นกลับไม่ทันซึ่งเธอนั้นก็โมโหมากครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าฉันก็ไปทำงานไม่ทันฉันจะไม่อยู่แล้วฉันเก็บของแล้วแล้วฉันก็จะพาลูกไปด้วยเราจะไปกันแล้วแล้วเธอเนี่ยก็วางสายไปจากนั้นเนี่ยเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านนะครับก็ไม่พบกับใครเลยแล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายของเจครับเขาได้นัดให้พระเอกเนี่ยไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อเลขาไว้ซึ่งวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปดักรอภรรยาตอนที่ไปส่งลูกนะครับแล้วก็ได้ถามเธอนะครับว่าเธอจะเอายังไงจะเลิกใช่ไหม เธอเนี่ยก็ตอบนะครับว่าใช่ แล้วพระเอกก็บอกนะครับว่าได้แต่ลูกต้องอยู่กับผม แล้ววันนั้นพระเอกก็ได้ยืนรอลูกทั้งวัน จนกระทั่งตอนเย็นเนี่ยก็เลยเข้าไปรับลูก และเมื่อกลับมาที่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้านก็ได้มาทวงค่าเช่านะครับ แล้วก็ได้บอกนะครับว่าให้เตรียมย้ายออกได้เลย เพราะว่าค้างค่าเช่ามาแล้วสามเดือน พระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าขอเวลาผมอีกหนึ่งอาทิตย์ได้ไหม ผมจะทาสีบ้านให้ด้วย ซึ่งเจ้าของบ้านเองก็ยอมใจอ่อนครับ แล้วก็ยอมให้โอกาสเขาอีกครั้ง จากนั้นต่อมาเนี่ยในระหว่างที่เขากำลังทาสีอยู่นะครับ ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็บอกนะครับว่าเขาค้างจ่ายค่าปรับที่จอดรถมาหลายใบแล้ว ถ้าไม่จ่ายต้องถูกขัง แล้วในคืนนั้นเองครับพระเอกก็ต้องยอมนอนที่โรงพัก เพราะว่าต้องรอให้เช็คสั่งจ่ายผ่านซะก่อนในเวลา เก้าโมงครึ่ง พระเอกนั้นก็เลยต้องโทรไปบอกภรรยาครับ เพื่อให้เธอนั้นไปรับลูกแทนเขาจากนั้นในตอนเช้าเมื่อเคลียร์เอกสารเรื่องเช็คเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ต้องรีบไปสัมภาษณ์งานตอน สิบโมง ที่บริษัทโบรกเกอร์ แต่กว่าจะได้ออกจากโรงพักก็เกือบจะสายมากแล้ว มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดครับ ก็เลยต้องมาสัมภาษณ์งานทั้งที่ตัวยังเปื้อนสีมอมแมมแบบนี้แหละครับ และเมื่อถึงคิวสัมภาษณ์เนี่ยทุกคนก็ต้องตกใจกับการแต่งตัวครับ พระเอกก็เลยอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วการสัมภาษณ์วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เจเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกับเขานะครับ ที่เขานั้นได้รับเลือก แต่ว่าพระเอกก็เพิ่งรู้นะครับว่างานนี้เนี่ยยังไม่มีค่าตอบแทน ต้องรอให้ผ่านหกเดือนไปก่อน แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะได้รับเลือกเข้าทำงานหรือเปล่า เพราะว่าจาก ยี่สิบ คนจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้าทำงานนี้ พระเอกเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีต่อมาเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านนะครับก็พบกับภรรยาเนี่ยกำลังเก็บข้าวของอยู่ แล้วภรรยาก็บอกนะครับว่าเธอเนี่ยจะไปหางานใหม่ทำที่นิวยอร์กให้พระเอกเนี่ยดูแลลูกให้ดีด้วย ซึ่งต่อมาเนี่ยพระเอกก็ตัดสินใจตอบตกลงที่จะเข้าร่วมรับการอบรมนะครับแล้วเขากับลูกก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ จากความช่วยเหลือของเพื่อน แล้วหลังจากนั้นสองคนพ่อลูกเนี่ยก็ตัวติดกันตลอดเวลาต่อมาวันหนึงเนี่ยพระเอกก็ได้พาลูกเนี่ยแวะไปเล่นบาส ลูกก็ได้บอกกับเขานะครับว่าอยากจะเป็นโปรบาสเกตบอล แต่ว่าพระเอกก็บอกกับลูกนะครับว่าคงเป็นไปไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยเล่นบาสทั้งวันทั้งคืนด้วย เมื่อลูกชายได้ยินดังนั้นก็เหมือนจะ fail ครับ แล้วก็ขว้างลูกบาสลงพื้น แล้วก็หยิบใส่ถุง เมื่อพระเอกเห็นดังนั้นก็เลยพูดขึ้นมานะครับว่าอย่าให้ใครมาบอกลูกว่าทำนู่นทำนี่ไม่ได้ แม้แต่พ่อก็ตาม เมื่อลูกมีความฝันลูกจะต้องปกป้องมัน แล้วถ้าลูกต้องการอะไรจงเอามันมาให้ได้ ซึ่งจากนั้นวันต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้เข้าร่วมการอบรมเป็นโบรกเกอร์นะครับ หลังจากอบรมเสร็จเขาก็ได้แวะเข้าไปคุยกับมาติน กรรมการบริหารของบริษัท แล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องอบรมวันแรก แต่พระเอกเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังถือเครื่องสแกนกระดูกของเขาที่หายไปอยู่ เขาเนี่ยก็เลยวิ่งตามไปนะครับ แต่ก็ไม่ทัน แถมยังโดนรถชนอีกต่างหาก แล้วหลังจากวันนั้นพระเอกก็ได้เข้าอบรมแล้วก็ตั้งใจฝึกอย่างมากนะครับแล้วก็ได้กลายมาเป็นเบสของเฟเคส ต้องคอยซื้อกาแฟให้เขาทุกวัน คนอื่นเนี่ยใช้เวลาถึง เก้า ชั่วโมงในการทำงาน แต่เนื่องจากพระเอกเนี่ยมีลูกครับ จึงมีเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงในการทำงานเท่านั้น เขาเนี่ยก็เลยไม่ยอมปล่อยให้เวลาเสียเปล่าครับ ถึงขนาดไม่ยอมกินน้ำจะได้ไม่เสียเวลาเข้าห้องน้ำ จนเวลาเนี่ยผ่านไป สอง เดือน เขานั้นก็ยังไม่ได้ลูกค้าเลยสักราย เขาก็เลยตัดสินใจโทรไปหาริบบิ้น ซี อี โอ ของบริษัทกองทุนแห่งหนึ่ง แล้วริบบิ้นก็บอกนะครับว่าคุณมาพบกับผมได้ไหมภายใน ยี่สิบ นาที ซึ่งพระเอกนั้นก็รีบตอบกลับทันทีครับว่าได้ และในตอนที่กำลังจะออกจากบริษัทนะครับเฟเคสเนี่ยกลับบอกให้พระเอกเนี่ยไปเลื่อนรถให้หน่อย ซึ่งพระเอกเองก็ไม่ปฏิเสธครับ แต่แล้ววันนั้นเนี่ยก็รถติดมาก มันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยไปไม่ทันตามนัด ซึ่งต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้พาลูกเดินทางไปที่บ้านของริบบิ้นนะครับ แล้วพระเอกก็ทำทีนะครับว่ามีนัดแถวนี้ แล้วก็ได้กล่าวขอโทษริบบิ้นที่ไปไม่ทันตามนัด ซึ่งริบบิ้นก็ได้บอกนะครับว่าเขาและลูกกำลังจะออกไปดูบอลกันไปด้วยกันไหม ซึ่งพระเอกกับลูกเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธครับ และเมื่อไปถึงพระเอกก็ได้พบกับนักธุรกิจมากมาย พระเอกได้เสนอริบบิ้นนะครับว่าบริษัทของเราสามารถช่วยดูแลแล้วก็จัดการบริหารกองทุนให้คุณได้ แต่ริบบิ้นก็ปฏิเสธไป เพราะว่าเขาเนี่ยรู้นะครับว่าพระเอกนั้นเป็นมือใหม่ ก็เลยบอกกลับไปนะครับว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ซึ่งพระเอกก็ไม่ปล่อยให้เวลาสูญเปล่าครับ เขาได้ขอนามบัตรนักธุรกิจคนอื่นไว้อีกหลายราย จนเวลาเนี่ยมันผ่านไป สี่ เดือน พระเอกของเราก็ตั้งใจอ่านหนังสือ เลี้ยงลูกแล้วก็ขายเครื่องสแกนจนหมด ชีวิตเหมือนกำลังจะไปได้สวยแล้ว แต่วันหนึ่งเนี่ยก็มีจดหมายเข้ามานะครับ แล้วก็บอกให้เขาไปจ่ายค่าภาษี ถ้าไม่จ่ายจะถูกยึดเงินในบัญชีทั้งหมด ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ถูกยึดเงินไปหมดนะครับ จนเหลือเงินติดบัญชีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เท่านั้น แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยก็ยังมาทวงค่าเช่าอีก มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเครียดมาก ก็เลยพาลูกไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ได้พบกับชายสติไม่ดีที่กำลังถือเครื่องสแกนกระดูกของเขาอยู่ แล้วพระเอกเนี่ยก็เลยรีบนำกลับมา เพราะว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขานั้นจะหาเงินได้ แต่โชคนั้นก็ยังไม่เข้าข้าง ตอนที่เขากำลังเสนอขายอยู่นั้นเครื่องสแกนนี้ดันเปิดไม่ติดซะอย่างนั้น หมอเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าให้เขาเนี่ยเข้ามาใหม่ในวันหลัง หลังจากซ่อมเครื่องนี้เสร็จ แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับก็พบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยได้เปลี่ยนกุญแจประตูบ้านไปแล้ว มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้ แล้วของเนี่ยก็ได้ถูกกองไว้นอกห้อง พระเอกก็เลยต้องพาลูกมานอนที่สถานีรถไฟใต้ดินครับแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้นั่งเล่นกับลูก แล้วก็จินตนาการกันนะครับว่าเครื่องสแกนกระดูกเป็น time machine พวกเขานั้นได้กดปุ่มย้อนอดีตกันมาถึงยุคไดโนเสาร์แล้วก็ต้องเข้าไปแอบพวกไดโนเสาร์ในถ้ำซึ่งถ้ำที่ว่านั้นก็คือห้องน้ำเขาได้พาลูกไปนอนในห้องน้ำครับแล้วก็ได้เอาเท้าเนี่ยยันประตูไว้ไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามา จนเมื่อลูกของเขานั้นหลับไปแล้ว เขานั้นก็ได้แต่ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจนะครับที่ต้องพาลูกมาลำบากแบบนี้ ซึ่งในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้พาลูกไปขออยู่ที่บ้านสงเคราะห์แห่งหนึ่งที่มีคนไร้บ้านมาต่อคิวเป็นจำนวนมาก ซึ่งในระหว่างต่อคิวพระเอกของเราก็โดนชายคนหนึ่งแซงครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยประกาศนะครับว่าจำนวนห้องพักเนี่ยเหลือเพียงสี่ห้องเท่านั้น มันก็เลยทำให้มีเรื่องชกต่อยกัน แต่สุดท้ายแล้วคืนนั้นพระเอกกับลูกก็ได้ห้องนอนห้องสุดท้ายไปต่อมาเนี่ยเวลาก็ผ่านไปนะครับ พระเอกนั้นก็นั่งซ่อมเครื่องสแกนกระดูกแล้วก็อ่านหนังสือโบรกเกอร์ไปด้วย เขาทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน เนื่องจากใกล้วันสอบแล้ว จนเมื่อวันสอบนั้นมาถึงนะครับ เขานั้นก็ทำข้อสอบเสร็จเป็นคนที่สอง แล้วเมื่อออกมาข้างนอกก็ได้บังเอิญเจอกับลูกค้าคนหนึ่ง เขาได้ให้นามบัตรแล้วก็บอกให้พระเอกเนี่ยติดต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับมาร์ตินครับ เขาได้ถามพระเอกนะครับว่ามีเงินห้าดอลลาร์ไหม เขาลืมกระเป๋าเงินไว้ด้านบน พระเอกเนี่ยก็เลยอาสาไปหยิบให้ แต่ว่ามาตินก็บอกนะครับว่าเขารีบ แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะคืนให้ พระเอกนั้นก็เลยต้องหยิบเงินให้ไปครับ แต่ว่านั่นเนี่ยก็คือเงินเกือบทั้งหมดที่เขามี แล้วในคืนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ห้องพักด้วย พระเอกเนี่ยก็เลยพาลูกไปนอนบนรถเมล์ครับ แล้วก็ได้ไปบริจาคเลือด เพื่อนำเงินมาซื้ออะไหล่ซ่อมเครื่องสแกน เขานั้นก็ได้ซ่อมมันจนกลับมาใช้งานได้ปกติ แล้วก็ได้นำเครื่องนั้นไปเสนอขายอีกครั้ง จนสุดท้ายนั้นเขาก็สามารถขายเครื่องสแกนตัวสุดท้ายได้สำเร็จจากนั้นต่อมางานโบรกเกอร์ที่เขาทำก็ดูเหมือนจะมีลูกค้าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจนั้นก็แสดงความยินดีกับเขา ที่เขานั้นหาลูกค้าให้กับบริษัทได้มากมาย แล้วก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวก็จะประกาศผลแล้ว คุณตื่นเต้นไหม แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คุณได้ทำหน้าที่นั้นได้ดีที่สุดแล้ว ซึ่งวันต่อมาเนี่ยขณะที่พระเอกนั่งทำงานอยู่ เฟเคสก็ได้เรียกให้ไปพบนะครับ และเมื่อพระเอกได้เข้าไปในห้องประชุม มาตินเนี่ยก็กล่าวทักทายแล้วก็ชมนะครับว่าเสื้อสวยนะ ซึ่งพระเอกก็ได้พูดนะครับว่าวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ใส่สูทตัวนี้ เพราะว่าการอบรมของผมนั้นสิ้นสุดลงแล้ว มาตินก็เลยบอกนะครับว่าขอบคุณมาก เราซาบซึ้งใจมาก แต่ว่าวันพรุ่งนี้คุณก็ใส่สูทตัวนี้มาได้เลยนะ เพราะมันคือวันทำงานวันแรกของคุณ คุณจะได้ทำงานเป็นโบรกเกอร์ที่นี่ คุณชอบไหม ซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นก็ถึงกับน้ำตาคลอเลยทีเดียวครับ พร้อมกับตอบกลับไปนะครับว่าครับ ชอบครับ แล้วมาตินก็เลยบอกต่อนะครับว่าเราดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคุณ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับ พระเอกของเรานั้นก็ดีใจมากครับจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ พร้อมกับกล่าวคำขอบคุณมาติน ซึ่งก่อนที่พระเอกจะออกจากห้องมาตินก็ได้คืนเงินห้าดอลลาร์ให้กับพระเอกตามสัญญา และเมื่อเขาออกมาข้างนอกเนี่ยเขาก็รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก เขาเรียกช่วงเวลานี้ของชีวิตว่าความสุข เพราะว่าสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดมันได้สำเร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยเขาก็รีบกลับไปหาลูกแล้วก็กอดลูกอย่างมีความสุขครับซึ่งหลังจากทำงานที่นี่มาหลายปีเขาก็ได้ออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง แล้วก็ได้แบ่งขายหุ้นในบริษัทเพียงนิดหน่อย แต่มันก็เป็นจำนวนเงินหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยชีวิตของเขาก็ไม่เคยขาดความสุขอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวที่สร้างจากเรื่องจริงของคริส การ์ดเนอร์ ชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ที่มาพร้อมกับคำพูดที่ว่ายิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ผมว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งได้ดีเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจ แล้วก็เพียรพยายาม แน่นอนครับว่าสักวันความพยายามของเราก็คงจะสำเร็จได้ดั่งใจ เหมือนกับพระเอกในเรื่องนี้ ที่ไม่ละความพยายามเลยแม้ชีวิตจะเจออุปสรรคมากมาย เพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ